ยอดบรรพตนักชกไทยน้ำเงินครับเดินเข้าหากระโดดที่อ้าวเฮ้ยมุด สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์เทปนี้จะพาไปชมไฟต์การชกของยอดบรรพตศิษย์หมอลำบัตินักชกระดับภูธรครับที่ไฟต์นี้เขมรเนี่ยเรียกไปต่ออายุถึงกัมพูชา ติดตามรับชมกันครับคู่นี้บอกสั้นๆครับว่าตีนเดียวหวานเจี๊ยบ และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่1กุมภาพันธ์ปี 2025 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2568 ครับที่ประเทศกัมพูชา รายการนี้สดๆร้อนๆครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองครับเรียกว่าโอ้โห ยังระอุอยู่เลย ยอดบรรพตศิษย์หมอลำบัติครับโคจรมาเจอกับโสเพียสลาวุธนักชกกัมพูชาเจ้าบ้านครับคู่นี้ชกในพิกัด 65 กิโลกรัม กำหนด 5 ยกครับ ยกแรกกรรมการก็แหมกำลังจะเริ่ม เรียกเตรียมอยู่ครับ นักชกไทยก็ มุมน้ำเงินครับ ยอดบรรพตหรือพิชิตชัยครับศิษย์หมอลำบัติ ยอดบรรพตครับอายุเยอะนะ33 ปีครับสูง 169 เซนติเมตรในขณะที่นักชกกัมพูชาครับโสเพียสลาวุธ อายุ 25 ปีสูง 169 เซนติเมตรครับสูงเท่ากันนะ สูงนี่เท่ากันนะ เขมรแดงนะนักชกไทยมุมน้ำเงินครับแหมเจาะยางหนึ่งทีครับ นักชกไทยเดินก่อนนะแหมปกตินี่ จะลันครับเขมรบอก มีล้อหลอกมีล้อหลอก มีล้อหลอก นี่ครับเตะเจาะยางครับ พยายามจะกระโดดหลบครับแต่ดูแปลกตาไปนิดนึง จะเจาะยางครับแหมวืดไปเยอะครับ นักมวยเขมรรายนี้ครับต้องบอกว่าลาวุธเนี่ยมวยสร้างนะมวยสร้างเขมรนะเอามวยแบบ มวยแบบภูทรเงี้ยมวยสูงอายุหน่อยมาต่ออายุอ่ะ โปรไฟล์จะได้ดี โปรไฟล์จะได้ดีเวลาทำอะไรมันจะได้ดูแบบแหมมีคุณค่าหน่อยอ่ะ ขยับเดินเข้าหาครับแหมชนะนักมวยไทยนี่มันหวานเจี๊ยบอ่ะมันจะได้ไปแหมไปโปรไฟล์ดีหน่อยดึงหลบครับ ยังครับจังหวะนี้ครับโอ้โหมาทั้งแข้งขวาหมัดขวาเลยครับ แต่ยังเป็นยกแรกอยู่ครับ เป็นเกมการชิงจังหวะอยู่นะฮะ เป็นฝ่ายเดินครับสดกว่าหนุ่มกว่าครับมวยสร้างครับลาวุธครับโสเพียรลาวุธ มันต้องเดินครับต้องโชว์ครับต้องทุบเสียมให้มันเรียบราบ ทุบเสียมโชว์ทุบโชว์ ส่วนนักชกไทยโต้ด้วยการจิ้มลำตัวไปหนึ่งทีครับแหมยังชิวๆอยู่ครับเป็นฝ่ายเดินครับ ขยับโยกเข้าไปโยกเข้าไปโอ้ยนี่ครับกระโดดแทงเข่าสองชั้นครับแม่มันยังเฉียดยังไม่โดน ก็ยังเดินนะโอ้ยวืดไปเยอะครับวืดไปเยอะลาวุธวืดไปเยอะ จะไปแตะยอดมะพร้าวไงนะฮะ ถีบ ไม่ให้ทางนักชกเขมรหรือกัมพูชาครับเข้ามาถึงตัวครับราวุธก็ยังเดินให้มันติดครับโดนถีบแล้วครับราวุธขยับโยกหาจังหวะอยู่ครับเขี่ยขาหน้า ยังไม่มีจังหวะเข้าไปทำครับสำหรับราวุธครับ ยังโยกอยู่ยังโยกอยู่นักชกไทยก็แหมยกแรกนี่ต้นๆนี่อาจจะออกมาเดินหน่อยนะตอนนี้ตั้งรับแล้วครับสัดแข้งซ้ายหนึ่งที ยกไป โยกไปครับเตะติดอีก ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอัน สรุปโอ้จังหวะนะครับจะฟันศอกแม่ ยกนี้นี่แม่เหมือนดูชั้นดูเชิงกันอยู่ครับก็อาจจะยังไม่ออกอาวุธอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากมายนะครับ ขยับเดินเข้าหาครับทางด้านของราวุธครับเดินครับชกในเขมรชกในบ้านมันต้องโชว์ มันต้องโชว์ความโหดอะโดนแข้งไปหนึ่งทีครับไม่ทันโชว์ความโหดโดนแข้งไปแล้ว นักชกไทยก็หลบครับเน้นจังหวะรอดักสวนครับราวุธก็เดินแหมพยายามจะเดินให้ถึงตัวครับแต่ดูเหมือนแก ยังกล้ากลัวๆอ้าวหมดยกแรกครับหมดยกแรก ยกที่สองต่อกันเลยครับต่อกันเลย ความมันจะได้ต่อเนื่องครับแดงนี่นักชกกัมพูชาครับโสเพียบราวุธนะครับ ยอดบรรพตนักชกไทยน้ำเงินครับเดินเข้าหากระโดดที่อ้าวเฮ้ยมุดโอ้ยโอ้ยมุดเอาเรียบร้อยครับดิ้นเล่าเล่าดิ้นเล่าเล่าใคร เสกหนังควายจีเข้าท้องกูเรียบร้อยกรรมการนับไปเถอะ แม่โอ้โหนี่ครับนักชกไทยนี่ครับมาประกาศเลยครับว่าบุกเชือดถึงพนมเปญครับ โอ้โห ยอดบรรพตครับขึ้นเชือกกระโดดเลยครับบอกว่านี่บุกมาเชือดถึงพนมเปญครับ โอ้โหเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ มาตีนเดียวเท่านั้นครับหวานเจี๊ยบเข้าไปขอโทษขอโพยตามแม่นักมวยที่มีน้ำใจครับน้ำใจนักกีฬา ดูภาพช้าครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ขยับ ปักครับโอ้ยเต็มตีนเตีย โอ้สายดอกนี้เต็มกระดิ้นกระดิ้นดูกระดิ้น ปักเข้าโอ้ยเต็มตีนเตียมันสองแรงบวกโอ้ดูกระจบเจ็บเจ็บโอ้โดน มาโดนใครเสกหนังควายเข้าท้องแกเนี่ยฮะโอ้โห ดิ้นเลยครับ โอ้โห มันสองแรงบวกอะจังหวะที่ราวุธแกจะเดินเข้ามาต่อยอะและก็ทิ้งเต็มไหล่อะบวกกับ พลังแข้งซ้ายครับโอ้โหมันเต็มตีนเตี่ยจริงๆครับ แล้วก็เรียบร้อยครับยอดบรรพตศิษย์หมอลำบัตรครับเตะตีนเดียวครับต้นยกที่2ครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกโสเพียบราวุธนักชกกัมพูชาไปในยกที่2เท่านั้นเองครับรับชมจบที่ร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ